อุ
มามาพี่น้องมาเบิ้งอุ้ยพี่ครับพุ่นพุ่นพุ่น
้ย ว่าไม่จับตั้งไว้ครับผม
พุ่น ทางพุ่นก็มีบ้าง
ป๊าด
อุ้ยพ่อแม่ดอก อุ้
อุ้
ย
ยจุ่มยังไง
หมดหมด
ป๊าดจุ่มนี่ครับผม
อาดเนี่ย เป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยครับ มีแต่จุ่มเนาะมันนี่
ป๊าด
อาดมันนี่ครับเป็นสั้นๆอยู่ สองดอกครับ เต็มเลยเบา
แอปเปิล
แดงก็จังแอปเปิลดีๆได้หรอนี่นะ แดงจึ้งคืนครับ
สองบาทสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนครับผมมาพบกับสองบ่าวอีกเช่นเคยครับมื้อนี้
เปลี่ยนหมายเป็นพิกัดครับผมวันนี้ผ้ามาเลาะดอยเห็ดก่อแดงครับผม
เมนครับผม เมนครับ
ครับ
สลับไปสลับมาครับผม
แม่นครับผม
มาทางผีมือนึงไปทางดอยเห็ดตะไคร่มือนึงครับผม
ครับ
เดี๋ยวทางผีเห็ดสีเน่าถิ่มเบิดครับ
ครับ
สองบ่าวพาพี่น้องปีนขึ้นดอยเนี่ยครับผมย่างหาไปเรื่อยๆครับ
ดอยทางนี้กะบ่ค่อยได้มาปานใดเนาะ
เมนครับผม
โดนๆสิมาเทื่อหนึ่งครับผม
เมนครับยันเพิ่นเน่าถิ่มครับพี่น้องมื้อนี้ก็เลยสิเข้าทางผีลงหาทางใต้ครับผม
แม่นครับผม
ไปครับผมมื้อนี้ไปเลือกกับสองบ่าวมาครับว่าสองบ่าวสิมานบ่ครับมื้อนี้
ไปลองดูเบิ่งครับคลิปใหม่เด้อครับบ่แม่นคลิปเก่าครับผม
แม่น แม่นครับผมคลิปวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม
ไปลองไปลุ้นเบิ่งครับผม
ไปครับ
บรรยากาศเนี่ยนี่ก็
เป็นครึ้มเนาะ
มันครึ้มครับในแหกมาครับผม
อุ้ย
อุ้ย
ดอกเป็นดอกขาเป็นขาเลยครับนี่
ขานี่
ครับโอ้ผมนี่บ่เคยได้เห็นจักเทียเนาะ
แม่นครับผมกำลังออกใหม่ครับผม
ตกใจก็จะเปื่อนจักหน่อยครับ ปาดเห็ดไข่ครับผม
จีหน่อยเต็มเลยเนาะ
นี่ครับอันนี้พัดแซ่บๆด้วยนี่เบา เนาถิ่มกระเต็มครับอ่อมโพ่นเลย เน่าถิ่มแบบร้ายห่ม
ใช่ปะ
นี่คือป่ะ นี่
ใส่อีกบ่
นี่ดอกนี่ สองดอกครับ
มื่นอยู่บ่
หมื่น ฝนตกใส่เห็ดอย่างมื่นมื่นครับ มันมีหลายแห่ง นี่แต่ดอกจุ่มผมเลยครับ ดีมั้ย ดอกนึง
หลายดอกแห้งครับผม
นี่ครับ มีแต่ดอกจูมเนาะ
นี่ครับ
นี่คือดอกหน่อย ให้พี่ปะ
ท้ายปีแล้วครับผม
นี่ เป็นกระสีดอกว่าใหญ่ปานใดเนาะแต่ละห่มกับดอกใหญ่ครับ
ยังบ่ได้
อืม
เป็นได
มันน่ะ
มือแห้งครับผม
หมื่นหมื่น นี่ นี่ครับโอ้คุณเต็มเลยเบา อุ้ยดอกนึง มาข้างพี่ไป
เดี๋ยวนะ ทุกๆดอกเป็นไงเนาะ
ดอกสนิทนะแกงแสบผัดกระแสบครับผม ดอกนึง เอาขึ้นกับแม่น
อ่าจุ่มนี่ครับผม
เป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยครับ มีแต่จุ่มเนาะมันนี่
นี่ครับ โอ้จุ่มหลายเนาะ ป๊าด
อ่ามันนี่ครับเป็นสั้นๆอยู่ อืม
แดงๆเนาะ
บานกับบานงามครับผม ตัวนี้บ่ได้ครับ ดอกจุ่มบ่ เห็ดกระมืนดินกระมืนเนาะ
แม่นอยู่
อ่ะพี่ต่อ
ไป
โอ้ตรงนี้บ่ได้มู่ ให้เบิ่งสิได้บ่
ไม่ได้หรอวะ
อืม เหลืออยู่ดอกเดียว นี่บ่ได้ครับ เห็นไข่ทางนี่ก็น่าสิเริ่มออกเนาะ
แม่นครับ
ออกสากว่าหมู่ครับ เขาจะมาหาขาแบบนี้เปล่า
แม่นครับ
เบิ่งทีละ โอ้บ่ได้เบิดเลยพี่ถ้ามีเป็นกอเลยก็บ่ได้
ไม่ได้
โอ้ยเสียดายครับครับมามาพี่น้องมาเบิ้งโอ้ยพี่ครับพุ่นพุ่นพุ่น
อุ้ย ว่าไม่จับตั้งไว้ครับผม
พุ่น ทางพุ่นก็มีเบ้า
ใส่
พี่ทางพี่อีกสองดอกมาเนี่ยโอ้ยดอกแดงจึงครึ่งเลยมึงเนี่ย
ปาด
โอ้ย แห้งถึงน้ำแห้งแดงครับผม ตัวนี้บ่ได้
วันนี้ขออนุญาตเลือกครับผม
แมนครับ เพราะว่ามันนี่ไปไกลเนาะ
ดอก ครับดอกคุณใหญ่ครับผม
ตามาสีตาก่อนครับผม ไหน บอดอก
ได้อยู่บ่
สองดอก อุ้ยอย่างงามเลยครับนี่ แห้งถือฝนแห้งเหลื่อมเนาะ
แม่นครับ เพราะว่าทางที่ไปนี่ไกลเนาะ
เมียนครับผมแล้วก็
ไปเต็มก้อนก็สิบ่ได้เข้าไปครับผม
ก่อนหินหลายครับผมทองมาก็เลยเอามาหลายตาไปได้ พี่บ้า นี่ดอกนึงพูดดอกนึง
ไปใส่ครับ
มือนี่ครับ อืมนี่ จับก็จับยากครับ อืมดอกยางไง ดอกแดงม่วงๆเลยครับ
ออกหน่อยครับ เก่งหวานแท้ๆครับมัน
เดี๋ยวให้พี่น้องมาเห็นน้ำกันเด้มึงเนี่ย แดงจึงคืออยู่เนาถิ่มเบิร์ดครับ นี่ล่ะพูด
เอากินน้ำกันนะครับผม
พูดพูดพูดครับ
เอาที่เบิดครับ
เมียนเบิร์ดครับ อืม
อืม
อืม อืมก็บ่ได้ครับ
พี่น้องว่าเก็บเห็ดทุกมื้อนี่ ตื่นเต้นทุกมื้อบ่
เมียนตื่นเต้นทุกมือครับผม
ตื่น ตื่นเต้นทุกวันครับผม
ดอกนี้ใจบ่ บ่ได้เบิดเบาเลย ที่ได้ครับคุณก็บ่ได้ สองดอกครับ สามดอกสี่ดอกครับนี่ เห็นปะ เน่าถิ่มหลายเนาะดอยนี่
แม่นครับ
ผมไม่เห็นไหมเนี่ยนี่
แม่นครับ
ไม่เคยเก็บจ้าเทีย
เป็นน้ำปูนเนาะ
เมียน ดอกน้อยใหญ่ครับผมเนี่ย
นะครับ โอ้ย
อย่างนี้สองดอกเนาะ
แม่นครับ
บานกับบานงามอยู่ครับ แต่ละจุ่มครับผม
ครับ <laughs> เต็มเลย
ดอกกำลังงะบานใหม่ๆครับ
งามงามครับผม
นี่นะ เดี๋ยว
เอาไป อบแห้งครับผม
โอแผ่นเอาไปตุนเนาะ
ดอกใหญ่เนาะ แม่นครับผม
ปาด
ป๊าด
อุ้ยพ่อแม่ดอกเห็ด พี่พี่ดอกนึง
แดงเจียวาย
อุ้ยมันที่ละ ดอกไงครับครับผม มาโซนนี่จุ่มใหญ่เนาะ
แม่นครับ
หมด
หมด มาถึงจุดนึงครับผม
เจอมือนั่นตัวนี้มั้ง แล้วกี่ไง
นี่เด้ อืมก็ได้
โอ้หมด
สามดอกได้อยู่สองครับ
เนียนครับ ดอกกำลังบานงามๆครับ
ก็ได้ครับ
อีกดอกนึงเนาะ
โอ้มีแต่จุ่ม
สองสามดอก แต่มีแต่จุ่มใหญ่ๆเนาะ
นี่ครับ
นี่
โอ้ย
นี่อุ้ย
จุ่มยังไง
หมดหมด
ครับ สามดอก โอ้ยสองดอก เอามาเอามาค่อยๆเด้อ เอามาปาดพี่ ระวังมีดตั้ม
เอาใส่กระตาเรียบร้อย
ออกน้ำหนาผาครับผม โอ้ย มาบาขึ้นมามัน ค่อยๆขึ้นมา
มีดนี่ถือบ่ได้เลยครับ
อันมา นี่ครับ
เราคุณเอาได้บ่
เอาเด้อ
โอ้ย ดอกกำลังงามๆ
เอาละสองดอก ระวังเด้อ
สองสามดอก ว่างเลยว่างเลย
เอาเป็นเลี่ยงผาครับผม ลงมาน้ำภูเขา
เครื่องดอกนึง อีกดอกนึง
มา ตัดต้นไม้ต้นเดียวนี่แหละครับผมนั่นระวัง
มีนี่ถือไปเลยนะครับอันตราย
เดี๋ยววางตึ้ง
เดี๋ยว เอามันขึ้นก่อน
จุดนึงครับ
จุ่มนึงอย่างนี้หัน
แม่นมา
อีกดอกนึง งามเลยครับ
โอ้ยปีนขึ้นมาสูง เศร้า
มันนี่นาๆเพิ่นมานำเนาะ
แม่นครับ
ไปพูดถึงเรื่องมา อืม
ใช่ป่ะแล้วนี่ ได้ยินไหม
หน้าแตกเบิดเนาะ
ครับ
นี่บ่ สองดอกครับ
ชาวบ้านเพิ่นมาหากินครับผม ได้ไหมครับป้า
ได้
ฮะ
ได้ดอกสองดอกเดียว
ไปเลอะไปเต๋อ
เพิ่มไปเลยไปเต๋อ
พี่ป้าต้นพี่ดอกนึง นี่เอาเลยครับผม
เท่าแขนเด็กเลย
นี่
ขามันเท่าแขนเด็ก
โอเคกันนั้น
โอ้ย ขาเป็นขา
ไหนป้าได้เยอะไหม อู้กระตา เอาเลยครับ เอาเลย
เนี่ยไอ้อะ
เอาเลยเอาเลยครับ
เอาเลยครับ
ดีนะเหนานะโอ้ย
อ้าวมันไม่เน่าเอาได้
ตัดได้ไหม
เอาเลยครับผม
ไม่กี่งาม
ชาวบ้านมันก็มาหากินครับผม
เยอะสวยซะด้วย
โดดโดดไม่ได้
<laughs> โดนเลยสองดอกนั่น
โดดโดด
สองดอก
เอา
สองนะดูมันน่าเลยนะ
มันจะเอาไป
สวยบ่
ลงอบป่ะ
เอาไปส่งโรงงาน
ตรงโรงงานครับชาวบ้านมันก็หากินคือกันเด้อครับผม
นี่
นี่ดอกงามๆ
สวยบ่ เออห้องนั่นก็มีนะพอดี
ไปบ้านนี้สิไทยเพิ่นในบ้านนี้
โอ้ย งามงามครับ
ที่บอกว่า
ทั้งดอกเขามี โอ้ย
ขายาวๆจุ่มยังไงนะ
มีครับงามครับ
เตรียมตาซ้อมนะครับผมแอปเปิล
แดงก็จังแอปเปิลนี่ดีได้หรอนี่นะ แดงจึ้งคืนครับ
นี่ครับ เห็นพี่น้องคนมาเก็บไปลงอบด้วยครับ
เมนครับ
คนจีนเข้าไปซื้อเขารับซื้อไปเป็นยาครับผม
เมนเอาไปตุนเนาะ
แม่นผู้ใดได้เห็ดกอแดงเอาไปกินโอ้ย
เมน บำรุงเลือด
มีกำลังแม่นครับมีกำลังวังชาเด้อครับผม
นี่ตาไฟนะนะตอนนี้เขาเนี่ยเสียดาย
เอาเลยป่ะ
อู้
ขนาด
เอาเลยครับ
เลยมันเน่าอ่ะ
ให้ปวดปวดเออปวดปวดปวด
เอาเลยครับผมเอาเลย
ดอกใหญ่นะ
โอ้ยมา
นาจีนึงครับ โอ้ยโอ้ย แย่งระเบา
สะดุด
แย่งที่ขับพ่อ
ใครตัวบริเวณต้องหุ่น ลองนี่
ขาอ่อนบอกว่า
มื่น แห้งฝนตกแต่ใบใหม่แห้งมื่นครับ อุ้ย ขาเป็นขาดอกเป็นดอกด้วยครับ
สามสี่ดอกครับ
อุ้ยมันเกิดอยู่ในเหงาใหม่พี่ครับ คุมเดียวกันมันจะออกยาวมาถึงครับ
แม่นครับ นี่ครับมันแม่เนาะ
อุ้ย สองหาบหาบเลยครับผม
เหนียวแค่สองตาครับผม
โอ้ย เนียนครับ
เพราะว่าพี่น้องมันก็มาหาน้ำกหาซอยเพิ่นน้ำเนาะ
เนียน <laughs> ผมเพิ่นเก็บน้ำครับ เพิ่นบ่เคยมา
เออมันกับหมู่บ้านเดียวกันนะครับผม
เนียน กับบ่ฮู้จักห้องบ่ได้ดีหรือเปล่า สองเมาสิได้ออกก่อนเนาะ
นี่ครับ สามดอกงาม
มาพุ่มยางมาหันนี่แม่
บัว
คนละห้องนัดอยู่ เกือบยังวะ ผมบอกข้าเกือบมุนโอ้ย มันไปทางเขาแล้วบ่
ได้อยู่ บ่ได้
ดูออกจากดอกแล้วนะ อย่าไปแกง ห้องอยู่ไม่หมดได้ทากตัวหนึ่ง
นี่
จะได้อีกเด้อ
มาทางพี่ โอ้
ไหน
ไม่เดี๋ยว
พูดตัวหนึ่ง
โอ้ยสอง
อีกดอกหนึ่ง ห้องนี่ขาเตี้ยเนาะ
แม่นครับ
ได้แล้วบ้าง
อืม ดีป่ะ เห็นบ่
สองดอก
จังบ่เคยเห็นนะผม
อืมรอบกว้างก็ได้อยู่เด้
แม่นบ่
แต่บ่ได้เอิ้นมาถ่าย
สี่ห้าดอกครับผม
นี่จะจูมเนาะ
แม่น พี่น้องว่าอย่าเอามือเปิดใบไม้
ข้างในปีดีๆสามารถก็สิหาไม้เคลียร์เนาะ คุณคุณ
นี่เกี่ยวของฉันเป็นว่า เอาพยัน อย่างนี้ใต้ดอกเห็ด
แม่นครับผม แต่ดอกเห็ดแต่ใบไม้
พี่ว่า
ไหน คือว่าสี่หาดอก มันเลยหาเลยนี่ นั่น เจ็ดแปดเก้าแล้วตัวนี้
โอ้ยขอแค่เปิดครับผม
จูมครับนี่ จูมใหญ่ครับ
โอ้ยพี่น้องเห็ด ปาดเห็ด
เสาออนไลน์ครับผม
เห็ดก่อแดง
เมนครับย่างกลับไปบนนั้นสุดเด้อครับนี่
ครับ
พอดีนานาเพิ่นมานำเนาะมื้อนี้
ครับก็เลยเอาแค่ซ้ำนี้เนาะ
เมนครับผม
ครับสามตามันๆครับผม
เมนครับ
งามๆเลย
อืมติดนะครับดอกเห็ดแต่ละจุ่มอุ้ยมีแต่จุ่มใหญ่ๆเนาะพี่
เอาแมนแอปเปิล
แอปเปิล
แอปเปิลแดงครับผม
เมนเห็ดก่อแดงเป็นยาแดงเนาะบำรุงเลือดครับผม
แมนครับ แมนครับ
เวลาไปล้างน้ำแดงองต้องไปแกงน้ำแดงแดงครับผม
ครับ
นี่เห็ดเท่าครับ
เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่งกับบ่าวต้นกะขอบคุณพี่น้องอีกเช่นเคยครับที่เขามาร่วมเดินทางมากดไลค์กดแชร์มาคอมเมนต์พูดคุยกับสองบ่าวครับผม
แมนครับผม
บ่าวพุ่งกับบ่าวต้นกะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์สองบ่าวเด้อครับผม
แมนครับสองบ่าวกระไดเขาป้าขึ้นดอยทุ่งสูงหาเก็บเห็ดให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่าครับผมมื้อนี้
ครับ
มื้อนี้ก็ซิครึมๆครับผมมื้อเช้านี่ฝนตกหนักครับ ตอนนี้ก็ครึมมาอีกแล้วพุ่นข้างหลัง
ครับผม
เอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลากลับบ้านก่อนครับไว้พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นบ่าวพุ่มขอตัวลาไปก่อนครับบ่าวต้นสวัสดีครับ
บ่าวพุ่มสวัสดีครับ
ข้างหน่อยๆข้างนานๆเด้อครับผม
ไปจะพอกันมื้ออื่นครับ
ไป กลับบ้านครับ
เอาสองบาทสิพาไปไม้ใดเนาะมื้ออื่นเนาะ
เมนครับผม
ฝากความหมานความอลังการไว้เพียงส่ำนี้ครับ
ดีละเห็ดเท่าครับ จุ่มใหญ่แห้ง